สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็จะมาในส่วนของเว็บฟรี Bitcoin นะครับฟรี BTC นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถกดฟรีนะครับได้ทุกชั่วโมงนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันมีหลากหลายฟังก์ชันนะครับ เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะผมก็มาในส่วนของฟังก์ชันของ premium นะครับ ผมก็ได้ซื้อเหรียญ FUN นะครับ ก็คือเหรียญฟันของระบบนะครับเข้าไปล็อกเข้าไปฝากนะครับผม มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้คือผมล็อกไปประมาณ 1 ปีเลยนะครับ ก็จบปีหน้านะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของ transaction นะครับ ผมก็ได้จบไปแล้วนะครับตอนนะครับ เมื่อวันที่ 13 ตุลาที่ผ่านมานี่เองนะครับ โอเคนะครับ เราจะได้อะไรนะครับ เมื่อเรานะครับฝากไปนะครับ มันก็จะมีนะครับ ตั้งแต่ 15 วัน 30 นะครับ 90 300 วันนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมันก็จะมีอีกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเมื่อเราซื้อเพิ่มเข้าไปอีก 1,917 ฟันนะครับ มันก็จะให้ฟรีนะครับ มันแจกฟรี8 spin นะครับ เลยนะครับ ตอนนี้ของผมก็ได้อยู่ที่ 5 spin นะครับ ผมก็จะไปที่หน้าแรกนะครับ กดนะครับฟรี BTC นะครับ นี่นะครับของผมนะครับ มันก็จะให้ 5 spin ต่อวันเลยนะครับ นอกจากเราจะมี BTC ก็ได้ทุกชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับฟรีนะครับ ก็กดกลับไปนะครับ 5 นะครับ นี่ได้ RP มานะครับ แล้วก็ได้ BTC นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับผม เมื่อได้ RP นะ RP เอาไว้ทำอะไรนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ มันก็จะมีที่คำว่า reward นะครับนะครับ ก็ส่ง RP ได้ด้วยนะครับ RP ตรงนี้นะครับสะสมไปประมาณ 100,000 RP นะครับ ก็แลกอยู่ที่นะครับ 100,000 RP นะครับ พิมพ์นะครับ นี่นะครับก็ 0.001 BTC เลยนะครับ ก็สามารถแลกมาได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยแลกมาแล้วด้วยนะครับผม ก็เคยแลกมาแล้วนะครับ 2-3 ครั้งแล้วแหละนะ โอเคนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่อยากกดทุกชั่วโมงเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝาก BTC ก่อนนะครับ กด deposit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันใช้เหรียญ BTC นะครับ ฝากเข้ามานะครับ ฝากเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้น BTC มาตรงนี้นะครับ เรา นำ BTC ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป ซื้อเหรียญ premium นะครับ กด premium ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราก็ทำการกด buy ได้เลยนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับผมมี 1,900 นะครับ ผมซื้อสัก 1,000 ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมซื้อสัก 100 นะครับ ก็เท่ากับ 1,600 ชาโตชินะครับ ก็กด buy นะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะมันก็จะขึ้นมา 100 นะครับ ก็กด refresh ก่อนนะครับBTC ก็หายไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ premium ผมเล่นแค่ premium อย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเลย มันก็จะมาตรงนี้เลยนะครับผม ด้านหน้านะครับ อันนี้คือผมแค่ถือเฉยๆ ถือแค่เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ เราจะแบ่งเป็น BTC นะครับ เราก็แค่กดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราไปเลือกที่คำว่า Sell นะครับ ก็แค่นี้นะครับ เราก็กด Sell นะครับ เราก็จะได้ BTC กลับมานะครับ ส่วน ผมแนะนำให้ล็อกไว้นะครับ ซื้อล็อกไว้นะครับ ก็กดที่ไม่ใช่ buy นะครับ ตรงนี้เลยนะผม fund นะครับ fund save with ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมส่วนใหญ่ผมก็จะล็อก 360 วันเลยนะครับ นะครับ ก็ไปเลยนะครับ 100 นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าคือขั้นต่ำมัน 500 นะครับ ผมยังไม่ถึงนะครับ เมื่อกี้เรียกมาได้แค่ 100 นะครับ โอเค ก็แค่ยกตัวอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะล็อกแค่ 500 วัน เอาไม่ใช่นะครับ แค่ 30 วันก็ได้นะครับ มันก็จะมีนะครับ 15 วัน 30 วันนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ อันนี้คือผมล็อกไว้เยอะเลยแหละ แล้วก็ผมก็ได้ถอนมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ครั้งก่อนๆนะครับ โอเคนะครับ อะไรก็ประมาณนี้นะครับ ก็สมัยนั้น เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมทำมาตั้งแต่ ปีไหนนะครับ อันนี้ตั้งแต่ปี วัน23อยู่อีกนะครับ มันเลื่อนได้แค่ 100 หน้านะครับ โชว์อ๋อโอเค เจอแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือประวัตินะครับ มันโชว์ได้แค่นี้นะครับผม โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ที่ผมเซฟไว้ 30 วันครับ 360 360ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน premium นะครับทำไม่ยากนะครับ ก็สงสัยตรงไหนก็สามารถถามมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ